การรีวิวและพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าณหน้าทอง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เข้าโรงฉายเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวอีโรติกสยองขวัญนำแสดงโดยทรายเจริญปุระ มิวกี้ปายา หลงซื่อลี ตวงสาวิกา แต่ก่อนที่ผมจะไปรีวิวนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาของเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอรีวิวก่อน ซึ่งการรีวิวครั้งนี้ ผมจะรีวิวจากความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกับผม ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม เพราะคนเราอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกัน หลังจากที่ผมได้ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องน้าหน้าทองนี้แล้วนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยค่ายที่ผลิตคืออริยาฟิล์มนะครับผม ซึ่งค่ายนี้ถ้าหลายๆคนเคยดูภาพยนตร์ของค่ายนี้แล้วเนี่ย ก็จะรู้ผลงานของค่ายมาบ้างนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเรื่องเกมล่าตาย แล้วก็เช็คอินช็อกเกมเส้นผี ซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์ของค่ายนี้นะครับ ฟอร์มจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ จะมีนักแสดงที่เป็นที่รู้จักเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น นอกนั้นจะเป็นนักแสดงของค่ายที่เอามาปั้นแล้วก็มาประกบคู่กับนักแสดงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าการดูภาพยนตร์เรื่องนี้ผมเลยยังไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับผม และดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยภาพยนตร์จะเน้นไปทางอีโรติกสยองขวัญตามแนวเรื่องนะครับ คะแนนที่ผมให้นะครับผมให้ 4 เต็ม 10 นะครับ 4 คะแนนที่ผมให้นะครับผม 1 ก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยกล้าที่ทำแนวนี้นั่นเอง 2 ให้คะแนนความสยองขวัญนะครับ เพราะว่าฉากลุ้นฉากตกใจของการที่ผีโผล่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่ทำให้ตกใจจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความ jump scare อยู่นั่นเองนะครับ แม้ว่าผีเนี่ยจะถูกแต่งหน้าแต่งตัวไม่ได้หลอนเท่าไหร่ แต่ว่าโผล่มาแต่ละทีเนี่ยก็ทำให้ลุ้นอยู่พอประมาณ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับผม เพราะว่าผีออกมาแต่ละทีเสียงมันค่อนข้างดังนะครับ ส่วนคะแนนที่ 3 ให้คะแนนความดราม่าของตัวหนังนะครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยพยายามปูเกี่ยวกับเรื่องดราม่าส่วนคะแนนที่ 4 ให้คะแนนกำลังใจทีมงานกันแล้วกันนะครับผม และอีก 6 คะแนนล่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีส่วนไหนที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบบ้าง ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนักแสดงบางคนไม่ค่อยเหมาะกับบทนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบทที่มีความกลัวหรือดราม่ายังเล่นไม่ค่อยถึงบทบาทเท่าไหร่ บางคนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมกับบทนั้น แม้ว่านักแสดงจะมีฝีมือมากก็ตาม แต่ character ที่เขาได้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมนั่นเองอีกเรื่องนึงก็คือบทนะครับ บทค่อนข้างจะไม่สมเหตุสมผล แล้วก็ไม่มีการเฉลยปม มีการปูปมไว้หลายปม ให้เราคาดเดากันไปเอง และไม่ได้เฉลย ให้เราคิดไว้แค่นั้น และมูลเหตุของตัวร้ายเนี่ยก็ยังมีแรงจูงใจที่ค่อนข้างน้อย ซึ่งมันก็ทำให้หนังนั้นไปไม่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนหนังเรื่องนี้ที่บอกว่าเป็นแนวอีโรติกสยองขวัญ ฉากอีโรติกเนี่ยสอดแทรกมาในหนังค่อนข้างเยอะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้สุดนะครับผม ถ้าใครเนี่ยเคยดูเรื่องปรากฏการณ์เรื่องนั้นก็เป็นภาพยนตร์แนว art อีโรติกเช่นเดียวกัน แต่เรื่องนั้นเนี่ยคนอาจจะชอบมากกว่า เพราะว่าฉากอีโรติกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล่นแล้วก็เปิดเผยได้มากกว่าหนังเรื่องนี้นะครับ แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นฉากอีโรติกแต่ก็ฉากพวกนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ และการตัดต่อของหนังเรื่องนี้นะครับผม บางฉากเนี่ยพยายามทิ้ง insert ไว้นานเกินไป เหมือนพยายามอยากให้หนังเนี่ยมันยาวมากขึ้น แม้บางฉากบางตอนไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะครับ ตัดทิ้งก็ไม่เป็นไร นี่คือการรีวิวจากผมนะครับผม 4 คะแนนเต็ม 10 นะครับ และทุกคนเนี่ยถ้าไปดูกันแล้ว คิดตรงเหมือนกับผมไหม ชอบไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปพูดถึง character ของนักแสดง แล้วก็จะมีการพูดถึงเนื้อหาของเรื่อง อาจจะมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์ด้วย ถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ แล้วอยากข้ามการสปอยไป ก็สามารถหยุดคลิป และกลับไปดูหนังก่อนก็ได้นะครับ อย่างที่ผมได้อ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังในตอนแรกนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าเอม เธอนั้นเป็นหญิงสาวขายบริการ ที่เธอน่ะมีชีวิตที่รันทดมากๆ มักจะเจอกับลูกค้าที่ไม่ดี พวกชอบใช้ความรุนแรง จนทำให้เธอเนี่ยถึงขั้นต้องไปอยู่โรงพยาบาลเลยนะครับ ซึ่งเอมเนี่ยรับบทโดยมิวกี้ปายานะครับ ซึ่ง character ของเอมเนี่ยเธอจะเป็นคนที่คิดว่าชีวิตของเธอนั้นทำไมต้องมาเจอแต่เรื่องแบบนี้ด้วย ชีวิตของเธอมันบัดซบมากๆ จนเธอได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ในเล้าของเธอที่มีชื่อว่าเจพร ซึ่งเจพรเนี่ยรับบทโดยซายเจริญปุระ ซึ่งเธอมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดพันเธอมากมาย แม้กระทั่งชวนเธอเนี่ยไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกัน และสิ่งที่ทำให้เจ๊พรนั้นมีลูกค้าเยอะแยะมากมาย ก็เป็นเพราะว่าเธอใช้คุณไสยที่เรียกว่านาหน้าทองนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเจพรก็ยอมบอกแล้วก็แนะนำให้เอมเนี่ยลองไปลงนาหน้าทองดูบ้าง หลังจากที่เอมนั้นได้ไปลงนาหน้าทอง มันก็ทำให้เอมเนี่ยพ้นจากความทุกข์ยาก มีลูกค้าเข้ามาหาเธอมากมาย เธอมีเงินมีทอง แต่ว่าเอมนั้นไม่รู้นะครับ ว่าการที่เธอนั้นใช้นาหน้าทองเนี่ยมันต้องแลกกับอะไร เพราะว่าตัวของอาจารย์ที่ลงนาหน้าทองให้กับเอม เขาได้บอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอมจะรู้เอง วันหนึ่งครับเอมได้เจอกับนักธุรกิจหนุ่มที่มีชื่อว่าอาทิตย์ที่รับบทโดยแจ็คแบล็กแจ็คซึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มาตกหลุมรักเอม นั่นก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเอมเนี่ยเธอมีหน้าหน้าทอง และเธอก็ใช้มันกับอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งตัวของอาทิตย์เขาเป็นนักธุรกิจที่ยุ่งเกี่ยวกับงานอยู่ตลอดเวลา ไปไหนมาไหนก็จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องงาน และพอเขาได้มาเจอเอมเนี่ยตอนแรก เขาจะเป็นคนที่ดูมีน้ำใจ คอยช่วยเหลือเอมอยู่ตลอด แต่ไปไปมามาเมื่อเขานั้นถูกมนต์สะกดของน้าหน้าทอง เขากลายเป็นคนที่ลุ่มหลงในกามารมณ์ถึงขั้นชวนเอมกับหลานสาวเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน ซึ่งดูเหมือนว่าชีวิตของเอมเนี่ยกำลังจะไปได้ดีแล้วใช่ไหมครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเธอนั้นกลับมาที่เล้า เธอกลับพบว่าเจ๊พรเนี่ยได้เสียชีวิต เพราะว่าจู่ๆลูกชายของเธอก็เสียชีวิตไป จนทำให้เธอนั้นมีอาการทางจิต เอมเนี่ยได้มารู้ข่าวจากธันวา ชายหนุ่มที่ทำงานอยู่ในเล้าแห่งนี้ ที่รับบทโดยหลงซื่อลี ซึ่งธันวาเนี่ยเหมือนจะเป็นนักแสดงสมทบนะครับ เพราะว่ามาเพียงแค่ไม่กี่ฉากเท่านั้น และไม่ได้มีบทเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับแต่การจากไปของเจพรเนี่ยมันทำให้เอมนั้นรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าคนรอบตัวของเจพรไม่ว่าจะเป็นลูกชายของเธอเนี่ยก็เสียชีวิต ส่วนตัวของเอม เธอก็เพิ่งเสียพี่สาวของเธอไป จึงทำให้เธอเนี่ยต้องพาหลานมาอยู่ด้วย ซึ่งพี่สาวของเอมรับบทโดยตวงสาวิกานะครับ เอมจึงต้องเอาหลานสาวเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกับอาทิตย์ด้วย แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องราวสยองขวัญเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอาทิตย์สังเกตว่าเขาเนี่ยพบเจอวิญญาณ ซึ่งหลานสาวของเอมมีชื่อว่าออนแอน เธอได้เอารูปหน้าศพของแม่เนี่ยกับชุดนางรำของแม่ เพราะว่าแม่ของเธอนั้นเป็นนางรำเก่านะครับ เอามาตั้งไว้ในบ้านด้วย จึงทำให้อาทิตย์เนี่ยเห็นดวงวิญญาณที่ปรากฏขึ้นในบ้าน ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นวิญญาณของนางรำหรือไม่ก็เป็นวิญญาณของแม่ของเธอเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวหนังเนี่ยไม่ได้เฉลยเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยคนดูต้องคาดเดากันไปเองนะครับผมว่าผีเนี่ยเป็นผีใคร เพราะว่าออนแอนเนี่ยเธอเหมือนจะเป็นคนที่มีวิญญาณติดตัวอยู่ตลอด เพราะบางทีเธอก็เหมือนจะถูกผีเข้าด้วย บางครั้งก็เหมือนว่าเธอนั้นจะมีอาการทางจิต เธอชอบใช้ความรุนแรง แต่หนังก็ไม่ได้เฉลยตรงนี้นะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยออนแอนเนี่ยเธอถูกผีเข้า หรือเธอเนี่ยมีอาการทางจิตกันแน่ จนอาทิตย์นั้นเริ่มทนไม่ไหวนะครับ เขาก็เลยเอาออนแอนเนี่ยไปไว้ที่โรงเรียนประจำ แต่ว่าเอม เธอก็เริ่มมีเรื่องเครียดหลังจากที่เธอนั้นเสียเจ๊พรไป เพราะว่าเจ๊พรเนี่ยเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่เธอนั้นนับถือมากๆ สุดท้ายแล้วอาทิตย์ก็ต้องไปรับออนแอนให้กลับมาอยู่กับเอม เพื่อให้เอมนั้นไม่เครียดนะครับ แต่เอมเนี่ยต้องมาเจอเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านอีก เพราะว่าบ้านของอาทิตย์มันจะมีห้องห้องหนึ่งครับที่อาทิตย์น่ะล็อกห้องเอาไว้และเอมไม่สามารถจะเข้าไปได้ แต่ตัวหนังเนี่ยพยายามจะใส่อะไรให้มันดูหักมุมมากกว่านี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ดูเรื่องนี้แล้วก็คงเดาได้ไม่ยากว่าในห้องนั้นมันมีอะไร ในเมื่อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องคาถาอาคม ในห้องนั้นมันก็คงจะเป็นห้องเชือดไปไม่ได้นะครับ มันก็เลยเป็นห้องที่อาทิตย์นั้นเนี่ยใช้เอาไว้เล่นของนั่นเอง สุดท้ายแล้วเอมก็เป็นเพียงแค่เหยื่อคนหนึ่งของอาทิตย์เท่านั้น และเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเอมเป็นผู้หญิงขายบริการ และเธอก็เล่นของใส่เขาด้วย สาเหตุที่เขานั้นรู้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นคนเล่นของเหมือนกัน แต่ตรงนี้เนี่ยหนังเนี่ยไม่ได้บอกว่าอาทิตย์เนี่ยเขามีคาถาอาคมอะไรที่เก่งกาจอะไรแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าอาทิตย์เนี่ยแม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูเป็นคนที่อบอุ่นค่อนข้างรักเอมมากๆ แต่พอถึงฉากนี้แล้วเขาพยายามจะแสดงเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง ซึ่งพอดูมาถึงตรงนี้แล้วผมค่อนข้างงงเลยนะครับผม เพราะว่าจากคนเรียบร้อยมาเล่นแบบนี้ค่อนข้างอึ้งเลยนะครับ ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็สามารถจัดการกับเอมได้ แต่ว่าออนแอนหลานสาวของเอมเนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นเข้า ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมออนแอนเนี่ยเธอเหมือนจะมีพฤติกรรมเกี่ยวกับความรุนแรงอยู่แล้ว เธอก็ได้เข้ามาจัดการกับอาทิตย์ครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับ สิ่งที่ตกทอดมาเป็นมรดกของออนแอนอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าทองที่เป็นหน้ากากสีทองของเอมนั่นแหละครับ กลายเป็นว่าออนแอนเธอได้ใช้หน้ากากนั่นทำให้ชีวิตของเธอนั้นโด่งดังในวงการบันเทิง ในตอนที่เธอนั้นโตขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงหน้าทองหน่อยละกันนะครับหน้าทองปกติเนี่ยเราอาจจะเห็นเขาได้ทำพิธี ก็จะเอาแผ่นสีทองเนี่ยมาแปะที่หน้าผากใช่ไหมครับ แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยใช้ด้วยการเล่นกับหน้ากากสีทอง เอามาสวมไว้ที่ใบหน้า อย่างหนึ่งที่ตัวหนังเล่นก็คือหน้าทองเนี่ยเราสามารถใช้ให้มันได้ผล ให้คนเนี่ยมาหลงเสน่ห์ในตัวของเรา แต่ว่าต้องแลกด้วยการสังเวยชีวิตของคนนั่นเองนะครับต้องมีคนตายจะมีดวงวิญญาณเนี่ยคอยตามติดถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่หาคนมาสังเวยให้กับน้าหน้าทองซึ่งเรื่องจริงหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะครับผมตัวหนังก็คงจะปรุงแต่งไปแต่ตัวหนังเนี่ยเล่นตรงนี้เพียงแค่เล็กน้อยนะครับผมเพียงแค่ฉาก2ฉากเท่านั้นแล้วก็การที่มีคนรอบตัวของเราเนี่ยเสียชีวิตไปผมคิดว่าหนังเนี่ยพยายามจะสื่อให้เห็นว่าการที่เราเนี่ยเล่นของอาจจะต้องมีคนใกล้ตัวเนี่ยสังเวยให้กับน้าหน้าทองไปด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกชายของเจ๊พรหรือแม้กระทั่งตัวของเจ๊พรเองที่จู่ๆเธอก็เสียสติอาจจะเป็นเพราะว่าน้าหน้าทองก็ได้แต่หนังไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับผมอันนี้ผมตีความเองส่วนตัวของเอมเนี่ยที่เธอเสียพี่สาวไปก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องน้าหน้าทองนี้ด้วยก็ได้สุดท้ายแล้วตัวของเธอเองก็ต้องสังเวยให้กับน้าหน้าทองเช่นเดียวกันนะครับไม่ต่างจากเจ๊พรและเมื่อน้าหน้าทองเนี่ยตกไปอยู่ในมือของออนแอนผมคิดว่าออนแอนก็คงจะมีชีวิตไม่ต่างจากเจ๊พรหรือว่าเอมนั่นเองนะครับอันนี้ผมสปอยแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับผมถ้าใครเนี่ยไปดูเรื่องนี้มาแล้วไม่เข้าใจฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะสามารถคลายปมในใจของทุกคนได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใครไปดูแล้วมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างจากผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด